ลูกซื้อของฝากมาให้100กล่อง พ่อแม่ไม่เคยแกะเลยสักชิ้น พ่อประสิทธิ์ 65 ปี แม่วิไล 62 ปี อยู่กันสองคนที่นครสวรรค์ ลูกสาวชื่อแป้ง อายุ 34 ปี เป็นพนักงานบัญชีบริษัทใหญ่ เงินเดือน 38,000 ทุกครั้งที่แป้งกลับบ้าน เธอถือของฝากมาเต็มมือ เนื้อแดดเดียว 500 บาท ขนมโตเกียว 300 บาท ครีมบำรุงผิว 1,200 บาท พ่อแม่หนูซื้อของมาฝาก วางของเสร็จนั่งไม่ถึง2 ชั่วโมง หนูต้องกลับแล้ว พรุ่งนี้ทำงาน พ่อแม่ได้แต่ยิ้มเศร้า ไปดีๆนะลูก แต่นั่นยังไม่หมด พ่อประสิทธิ์เดินไปเก็บของฝากในห้องเก็บของชั้นบน มีถุงของฝากเรียงเต็มห้อง ไม่เคยแกะใช้เลยสักชิ้น ที่ช็อกกว่านั้น แม่วิไลนับดู ปีนี้แป้งกลับมา 5 ครั้ง อยู่รวมกันได้แค่ 10 ชั่วโมง ของฝากได้ 20 กล่อง ความจริงคือ พ่อแม่ไม่ได้อยากได้ของฝาก อยากนั่งกินข้าวด้วยกันนานๆ อยากเล่าเรื่องสวนหลังบ้าน อยากให้ลูกนอนค้างสักคืน แต่แป้งไม่เคยรู้ วันแม่ปีนี้ แป้งโทรมา หนูส่งเงินให้ 5,000 ให้แม่ซื้ออะไรที่อยากได้ แม่วิไลตอบเบาๆ แม่อยากได้ลูกไม่ใช่เงิน แป้งเงียบแล้วรีบวางสาย เพื่อนบ้านถามแม่วิไล แป้งกลับบ่อยไหม กลับนะ แต่อยู่ไม่นาน ลูกเขางานยุ่ง แล้วเดินกลับบ้าน น้ำตาซึม พ่อประสิทธิ์นั่งรอหน้าบ้านทุกวัน จนกระทั่งพ่อประสิทธิ์หกล้มในสวน แม่วิไลโทรหาแป้ง แป้งรีบลางานกลับบ้าน นั่งข้างเตียงพ่อ3 วัน 3 คืน พ่อฟื้น พูดได้เพียงคำเดียว ลูกอยู่กับพ่อนานๆนะ แป้งร้องไห้ สัญญา ได้ค่ะพ่อ พอพ่อดีขึ้นออกจาก ICU แป้งบอก หนูต้องกลับไปทำงานแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าจะกลับมานานๆ พ่อแม่ยิ้ม แต่ในใจรู้ลูกคงไม่กลับมาอีกนาน 2 เดือนผ่าน แม่วิไลโทรหาแป้ง พ่อเสียแล้วลูก เมื่อคืนนี้พ่อเรียกชื่อลูกก่อน แป้งช็อก ขาสั่น ทำไมไม่โทรบอกว่าพ่อแย่ พ่อไม่ให้บอก กลัวลูกเสียงาน แป้งกลับมางาน เดินเข้าห้องเก็บของ เห็นของฝากที่ซื้อให้ 5 ปี ยังอยู่ครบทุกชิ้น ไม่เคยแกะ แม่วิไลเดินตาม พ่อเก็บทุกอย่างที่ลูกให้ แต่สิ่งที่พ่ออยากได้ที่สุด คือเวลาของลูก 1 ปีผ่าน แป้งลาออกจากงานกลับมาอยู่กับแม่ที่นครสวรรค์ เปิดร้านขายของชำเล็กๆ รายได้ไม่ถึงหมื่น อย่างน้อยได้อยู่กับแม่ทุกวัน แม่วิไลกอดลูก เงินหายได้ งานหาใหม่ได้ แต่เวลาที่ผ่านไปเอาคืนไม่ได้แล้ว แป้งมองรูปพ่อข้างๆกองของฝากที่ไม่เคยแกะ วันนี้ห้องเก็บของยังอยู่ ของฝาก100กว่าชิ้น เป็นเครื่องเตือนใจ ของฝากแพงแค่ไหน ก็ไม่มีค่าเท่าการได้อยู่ด้วยกัน พ่อแม่ไม่ต้องการของฝากจากเมืองกรุง แค่อยากได้ลูกจากใจจริง ของขวัญที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งของ แต่คือการมีอยู่ของเรา 100กล่องของฝากแลกไม่ได้กับหนึ่งวันที่อยู่ด้วยกัน